ใครจะไปไกลงั้นวะ
นั่นแหละเขาไปถ่ายอย่างนั้นเนี่ย นี่ใช่กล้องถือมาใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะใครวันเล็กอะทุกคนต้องถอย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 เลยครับถอย
ถอยถอย
นะครับ ทุกคนมาที่หางคน ได้มาที่หางได้แล้วจับเลยปลายหาง จับ เลย เข้ามาเข้ามา จับไปหาง มาปลายหางคน นะ เดี๋ยวขยับนะเดี๋ยวขยับ
ตบมือเลยครับ
ฝั่งนอกไม่ต้องกลัวเลยเดินอ้อมไปว่าฝั่ง
นอกแล้วฝั่งนอกได้เลยครับ
กดมาทีนี้
ได้ครับครับ คดตั้งคดไปเรื่อย ไล่มาที่คอ
น่าจะประมาณตัวผู้ใช่ไหมฮะ
มันไม่ชัดอะมัน16กับ17อย่างเงี้ย
อายุเขาประมาณกี่ปีครับ
แล้วแต่ว่าเขา จะรอคาบ
ความยาวเท่าไหร่นะเมื่อกี้284เนาะ2 เมตร 84 เซนติเมตร
เอ้าใครจะถ่ายรูป
นี่อันนี้เจ้าของบ้านมารูปครับ
บ้านรูปได้เลยครับรูปได้เลย
นี่เพื่อความเป็นมงคล โอ้
จับได้เลยครับจับได้เลย
เป็นไงรู้สึกไงบ้างพี่
เป็นไงครับ
รู้สึกไง
นิ่มนิ่ง ครั้งแรกในชีวิตเลยเปล่าครับ
ครับให้โชคให้ลาภเนาะ
อ๋อครับ
ถูกหวยนะถูกหวย วยนะ
ครับ ก็อาจจะให้มีโชคมีลาภกันก็ได้ครับ และไม่แน่นะ
ใช่
มีโชคมีลาภเนาะ
ถุง ยังไงใส่กรงใส่ถุง ใส่กรงนะ โอเค
อยู่ในบ้านกันแล้วลูกชายได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงยังไงอะครับ
ได้ยินเสียงเขาโดนกระสอบโดนอะไรค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เขาออกมาดูก็เห็นเลื้อยเข้ามา น่าจะเข้าทางรูห้องน้ำค่ะ
เรามีความเชื่อเรื่องโชคเรื่องดวงไหม
มีบ้าง <laughs> บ่อย
มีบ้าง ปกติเคยถูกหวยไหมฮะ
เป็นคนชอบเล่นหวย ไม่ <laughs> ค่อยโดน
ไม่ค่อยโดนคิดว่าคราวนี้น่าจะโดนไหม
น่าจะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> ไม่มีบ้านเลขที่ค่ะ
แล้วทีนี้เราจะเสี่ยงเป็นเลขอะไรดีอะตียังไงดีเนี่ย
แต่ว่า หนูชอบ59
ชอบ59
59